แหวนแก้วหมอกมุงเมืองสหชาติร่วมกับแก้วขนเหล็กค่ะ แหวนวงนี้นะคะเป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.6 คูณ 2.1 เซนติเมตรค่ะ เป็นแหวนขนาดกลางๆ ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะคะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ เป็นทรงเรือนกลมนะคะ มีริ้วกรอบรอบเม็ดค่ะ และด้านข้างนะคะจะฉลุทั้งสองด้านเลยค่ะ ตัวเรือนมีความแข็งแรงหนานะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ ตัวเรือนไม่บุบไม่บางนะคะ แก้วหมอกมุงเมืองเม็ดนี้นะคะ เป็นสีเทาใสๆค่ะ มองลอดเข้าไปเราจึงเห็นเส้นขนเหล็กที่ค่อนข้างจะชัดเจนและสวยงามนะคะ ถ้ามองผ่านแสงเราจะเห็นค่ะว่าเม็ดนี้นะคะมีเส้นขนเหล็กที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ และที่เห็นเป็นสีทองนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ จะเป็นกาบทองค่ะ ติดอยู่ด้านล่างค่ะ ถ้าเรานำมามองผ่านแสงเราก็จะเห็นนะคะว่ามีสีทองอยู่ด้านในค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ มีอิทธิคุณของแก้วหลายประเภทค่ะ หมอกมุงเมือง ขนเหล็ก และกาบทองค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วที่มีหลากหลายประเภทอยู่ในเม็ดเดียวกันนะคะ วงนี้ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นแหวนกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ ใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้เลยนะคะ เส้นขนเหล็กค่อนข้างจะชัดเจนและเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแหวนวงนี้ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ